ปัจจุบันวิถีการประมงพื้นบ้านในหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดตรังกำลังเริ่มประสบปัญหาจำนวนสัตว์น้ำที่ลดลง และเมื่อมีการหารายได้เสริมเพื่อเพิ่มรายได้ ก็เริ่มประสบปัญหาเช่นเดียวกัน วันนี้ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้ลงพื้นที่ที่บ้านพรุจูด ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา ซึ่งชาวบ้านที่นี่กำลังประสบปัญหา และสาเหตุนั้นมาจากอะไร เราไปสำรวจพร้อม ๆ กันครับ
Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ชาวบ้านที่บ้านรุจูด ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ส่วนใหญ่มีอาชีพทำประมงพื้นบ้าน หาเช้ากินค่ำ จับสัตว์น้ำได้อย่างไหน ก็ขายไปอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นรายได้หลักของครอบครัว ส่วนรายได้เสริมของที่นี่คือการจับหอยนางรมที่มีอยู่อย่างมากมายตามธรรมชาติ ในอดีตจะเป็นทั้งการจับเอาไปขายทันที หรือจับไปเลี้ยงต่อ เพื่อให้มีขนาดใหญ่ แล้วค่อยนำไปขายเพื่อให้ได้ราคาสูงขึ้น
ปริมาณของหอยนางรมทั้งพ่อแม่พันธุ์หรือลูกพันธุ์เนี่ย ค่อนข้างจะหายากนะครับ
บางครั้งก็มันหาหายาก
เมื่อจำนวนหอยนางรมตามธรรมชาติลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวบ้านที่นี่เดือดร้อน เพราะมีรายได้เสริมลดลง และปัญหาดังกล่าว นอกจากส่งผลต่อรายได้ของชาวบ้านแล้ว ยังส่งผลต่อการสูญพันธุ์ของหอยนางรมธรรมชาติอีกด้วยครับ
วันนี้ Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม เราเดินทางมาที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ ที่นี่ประสบกับปัญหาหอยนางรมจากธรรมชาติลดจำนวนลง อะไรเป็นสาเหตุสำคัญไปหาคำตอบกันครับ
ปัจจุบันปริมาณลูกหอยนางรมจากธรรมชาติมีจำนวนที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ด้วยสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากปัญหามลพิษทางน้ำ รวมถึงการนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยมาใช้อย่างต่อเนื่องและมากจนเกินไป ส่งผลให้หอยในธรรมชาตินั้นหมดไป
สาเหตุหลักของการสูญเสียลูกพันธุ์หอยนางรมในธรรมชาติเนี่ยก็มาจาก อุตสาหกรรมการเพาะเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะการเลี้ยงกุ้งนะครับที่ปล่อยสารเคมีลงมาในลำคลองเนี่ยก็ทำให้แหล่งหอย หลักๆของเราเนี่ยครับเกิดความเสียหายนะครับ
จากปัญหาดังกล่าว ทีมงาน Toyota คนจริงสร้างสุขปี สาม ได้เดินทางมายังคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง เพราะที่นี่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวัฒน์ ธัญรส อาจารย์สาขาวิทยาศาสตร์ทางทะเล และทีมนักวิจัย ได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคนิคการเพาะพันธุ์หอยนางรมจากระบบโรงเพาะฟักและอนุบาลหอยนางรม จนมีอัตราการรอดตายสูงและมีต้นทุนในการอนุบาลต่ำ เรียกว่า โรงเพาะฟักแบบน้ำหมุนวนกึ่งปิด นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาเทคนิคการเพาะพันธุ์หอยนางรมได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย
หลังจากที่เราอนุบาลในถังอนุบาลเนี่ยนะครับจนลูกหอยเนี่ยเข้าสู่ระยะที่พร้อมลงเกาะนะครับซึ่งจะมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับเราก็จะใช้เปลือกหอยนางรม ป่นโดยเปลือกหอยนางรมที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับเราจะเอาไปเคลือบ เนื้อเยื่อสกัดจากพ่อแม่พันธุ์นะครับเพื่อที่จะดึงดูดลูกหอยเนี่ยให้ลงเกาะได้มากขึ้นนะครับซึ่งจากผลการทดลองเนี่ยเมื่อเราเคลือบโดยวิธีดังกล่าวเนี่ยมันจะทำให้ลูกหอยลงเกาะในปริมาณที่มากนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ทราบแล้วนะครับว่ามีการเพาะนะครับหอยนางรมยังไงบ้าง ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าบ่อที่จะไปอนุบาลเพื่อจะไปส่งมอบต่อให้กับเกษตรกรเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ถังอนุบาลแบบน้ำหมุนเวียนกึ่งปิด ออกแบบจากถังน้ำพลาสติกขนาดความจุ หนึ่งหมื่น ลิตร ด้านในถังจะมีชั้นอนุบาลหอยขนาด สี่ ชั้นจำนวน สี่ ชุด ลักษณะคล้ายคอนโดติดตั้งอยู่ สามารถอนุบาลลูกหอยขนาด สอง มิลลิเมตรถึง สาม เซนติเมตร ใช้เวลาเพียง หนึ่ง เดือน ชั้นละ สามพัน ตัว รวม สี่หมื่นแปดพัน ตัวต่อถัง ติดตั้ง timer ตั้งเวลาให้เครื่องเป่าออกซิเจนทำงานเพื่อให้น้ำในถังเกิดการเคลื่อนไหว หนึ่ง ชั่วโมง พัก สิบห้า นาที เพื่อให้หอยรับสารอาหารที่ปะปนมาในน้ำทะเล ผ่านการเคลื่อนไหวของน้ำ และให้น้ำช่วยชะล้างตะกอนออกจากตัวหอย เพราะเมื่อมีตะกอนทับถม ลูกหอยในปริมาณที่มาก ลูกหอยก็จะตายนั่นเอง
แล้วเขาจะไปไปขยายพันธุ์ไปไปไปเพาะต่อยังไงครับ
ก็เราก็เอาลูกหอยขนาดสามเซนเนี่ยคุณเจี๊ยบครับก็ใส่ไปในตะแกรงพลาสตะแกรงพลาสติกนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ตะแกรงพลาสติกนี้ได้เลยแล้วก็ก็
อ๋อใส่ไปแบบนี้
ใช่ครับ
อืม
ใส่ไปเลยเพราะว่ามันเป็นเทคนิคอย่างง่ายนะครับซึ่งเกษตรกรทำได้อยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะเอาไปอนุบาลต่อในในทะเลได้เลยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับในการช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่านวัตกรรมนี้สำเร็จชุมชนแห่งนี้ก็จะกลายเป็นชุมชนแรกในประเทศไทยเลยที่สามารถที่จะอนุบาลลูกหอยนางรมในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ สัปดาห์หน้านะครับเราก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาติดตามความคืบหน้าของนวัตกรรมนี้เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพันธุ์ลูกหอยนางรมจากธรรมชาติครับ
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้ทางโครงการ Toyota คนจริงสร้างสุข หานวัตกรรมไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ